ต่อใช่ไหมคุณครูพิมพ์แก้ว เนาะก็นะของเราก็พรุ่งนี้ก็จะมีนะก็นะ นอนพักผ่อนนะคะนอนพักผ่อนถ้าเราก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพี่นุกจะชอบนะก็นะ นอนพักผ่อนนะคะนอนพักผ่อนถ้าเราก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพี่นุกจะชอบชีของเราเอาไว้นะคะวันนี้ก็กะเอาไว้ว่าจะขึ้นสัก1 ชั่วโมงตอนนี้ได้ไปแล้วนะตอนแรกไม่รู้ได้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยว อยากให้เราพาไปกินเนาะพิราวันวิเศษ ชนนาทีกำลังรับชมนะคะนะ เจ้าจอยขึ้นมาใกล้ๆกันแบบนี้แล้วไม่เห็นนะ ถ้าไม่เห็นคอมเมนต์นี่ก็น่าจะสงสัยอยู่นะน่าจะสงสัยสมชายคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับค่ะคุณครูสว่างกำลังถ่ายทอดสดอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิของพ่ออยู่ นะ แม่ก็กิน นะเมื่อกลางวันนี้กินข้าวกับ นะเป็น นะแม่นุกูลนะคะก็นะคุณครูสว่างได้ขึ้นเวทีรอบสองรอบแรกก็ได้ครึ่งชั่วโมงนะคะนะไม่ได้โพสต์อะไรขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแต๋วทองใสนะคะกำลังรับชมเห็นเพื่อนๆหลายคนกำลัง รับชมนะคะกำลังรันหรือยัง นะคะ เนี่ยมีเพื่อนแม่อยู่ในนี้มีคุณครูพิมพ์แก้วในลูกทักทายคุณครูพิมพ์แก้วนะคะ นะคุณครูพิมพ์บุ้งที่นะที่เป็นแบบเขาเรียกว่าผักบุ้งวองน้ำเนาะนะที่แบบเขายืดขึ้นมายาวๆเลยจากนะจากที่แบบเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแล้วถ้าตัวเองไม่อยู่ใครจะดูแลให้หรือถ้าจะกลับจะเอาไม่ได้เอากลับมาก็น่าสงสารเขาอะไรแบบนี้ใจเรา นะเพื่อนเข้ามาเยอะไม่อยากให้เราพูดเยอะนะระบบเน็ตก็เลยนะให้เราลงเวทีไป นะให้เราลงเวทีเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเป็นการสะสมนาทีสำหรับคนที่ยังได้นาทีไม่ครบ 60,000 นะเพื่อที่จะนะแม่นุกูลนะคะก็นะคุณครูสว่างได้ขึ้นเวทีรอบสองรอบแรกก็ได้ครึ่งชั่วโมงนะคะนะไม่ได้โพสต์อะไรน้องแมว นะก็เหลือน้องนวลอยู่ตัวเดียวน้องนินก็ไปแล้วนะคะ น้องนินก็นะแต่ก็น่าสงสารเข้ามาเยอะนะเน็ตค่ะเน็ตเป็นระบบเน็ตค่ะระบบเน็ตนะคะไม่ได้เป็นอะไรแต่เป็นที่ระบบเน็ตค่ะนะคะระบบเน็ตแต่ต้องมีนะต้องมีผ่านเกณฑ์อะไรต่างๆเราก็ต้องเข้าไปศึกษา เนาะภูริพัฒน์เข้ามานะศึกษาไว้ก็ดีแล้วเพื่อนระบบเน็ตไปเลยนะคะระบบเน็ต ก็อยู่ดีก็คือเขาตัดไปเลยไม่เป็นไรนะคะ ใช้เครื่องตี 4 ตี 5คิดว่าจะไม่ตกเนาะจะไม่ตกนะ ก็ตกค่ะตกเมื่อเช้าตกหยอกนะคะชอบหยอก นะพี่นุกนะแอลจะซื้อหมาซื้อไอสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงอยู่ตั้งแต่อยู่เกาหลีแม่แก้วนะซาซาแล้วนะคะ นะก็นะ อุ้มอุ้ม <laughs> อุ้มอุ้มสีทอนกำลังรับชมหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าสาวชุดคนนั้นคนนี้กำลังรับชมตะกี้นี่แม่ถ่ายทอดสดโดยใช้ iPad ปรากฏว่า นะ Wi-Fi บ้านหลุดนะคะ Wi-Fi นะคะคุณบีนาหลุนบูชาก็กำลังรับชม นะ ตะกี้นี้ก็นะตะกี้นะ ปรากฏว่าอุ้มนะเจ้าอลิสก็นะเขาจะ นั่นคือถ้าเช้ามาก็อยากจะเข้ามาหาแม่เลย แล้วก็ถ้าข้าวเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเป็นการสะสมนาทีสำหรับคนที่ยังได้นาทีไม่ครบ 60,000 นะเพื่อที่จะ เลยนะคะให้พี่ใหม่ขึ้นรอเลยนะคะเราก็จะเก็บให้ครบสักครึ่งชั่วโมงรวมกัน2รอบได้ชั่วโมงหนึ่งพอดีค่ะเพื่อน ก็ไม่เป็นไรนะคะ สงสัยระบบเน็ตเห็นจะซ้อมในโดมเพราะเดี๋ยวนี้ในโดมในอะไรก็มีเยอะ ตอบเยอะไม่ได้เดี๋ยวทักทายก่อน มาทอดเทียนถวายเทียนเมื่อวานแต่ก็ฝนตกไม่รู้อยู่กันยังไงเนาะเมื่อวาน นะคะเมื่อวานหรือวันจันทร์อ่ะวันจันทร์ค่ะวันจันทร์ถ้าไม่เห็น คอมเมนต์ของเพื่อนจะได้ลง <laughs> จะได้ลงเวที แป๊บหนึ่งนะตัวสีดำนะกินหมดก่อน นะแล้วเราค่อยเข้าไปกินนะเหมือนกับนะเขาจะคิดถึงกันนั่นแหละนะคะ น้องอุ้มนะคะอุ้มอุ้มนะ สีโทนนะก็เป็นนะ คุณครูพิมพ์แก้วนะคะยังไม่ได้เห็นคอมเมนต์ของแม่ประภาของคุณวีนาหรือของแม่ลาตรีนะคะนะแม่ลาตรีกำลังขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะขึ้นชื่อนะคะเป็นแห่เทียน นะของอุบลนะคุณครูพิมพ์แก้วก็นะถ้าอย่างของชัยภูมิเลยนะคะให้พี่ใหม่ขึ้นรอเลยนะคะเราก็จะเก็บให้ครบสักครึ่งชั่วโมงรวมกัน2รอบได้ชั่วโมงหนึ่งพอดีค่ะเพื่อนพอดีแหละได้เก็บสะสมนาทีเนาะเก็บสะสมนาที ฝนตกตลอดเลยอยู่นี่ฝนตกเมื่อเช้านะบ้างเนาะนะคะนะของนะผลการประกอบการก็น่าจะโอเคอยู่เนาะแม่นกกุลนะคะนะไปนะอยู่เป็นโปรอะไรเลยไม่รู้อยู่หรือเปล่าโพสต์นั้นนะคะเพราะว่านะเหมือนกับนะ นั่นก็เลยมาขึ้นเวทีใหม่นะคะมาขึ้นเวทีใหม่แต่ก็ได้ดูเป็นนะเน็ตไม่ได้นะคะ เพราะช่วงนี้น่า จะครบรอบเน็ตแล้ว นะ ซาซาแล้วจะซ้อมในโดมเพราะเดี๋ยวนี้ในโดมในอะไรก็มีเยอะ ตอบเยอะไม่ได้เดี๋ยวทักทายก่อน มานะไม่พิมพ์คอมเมนต์นะคะเขาก็คงนะสงสัยนะสงสัยนะเห็นเสื้อเขียวรอบแรกแล้วก็มาเห็นเสื้อเขียวทีไปเลย นะคะ แต่เพื่อนๆจะไม่เห็นเราแหละนะไม่เห็น นะก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร นะ ที่ว่างได้นะว่าที่ลูกสะใภ้ว่าที่ลูกสะใภ้นะคะหยุดพักค่ะพรุ่งนี้ทำงานอ๋อก็น่าจะแบบนะอาจจะนะแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะนะแต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะของชัยภูมิก็นะรับชมเห็นแต่ว่ากำลังรับชมนะคะ นะก็นะไม่แน่ใจว่านะ จะเกิดอะไรขึ้นบอกว่าเห็นเนาะนะแต่ว่าเห็นโปรไฟล์ของแม่ประภาของแม่ลาตีของ คุณสมชัยคนบ้านเข้ามาชมไลฟ์สดถ่ายทอดสดนะคะนะสำหรับพวกแม่ๆก็ถ่ายทอดสดทำอะไรนะคะการถ่ายทอดสดก็คือบุ้งที่นะที่เป็นแบบเขาเรียกว่าผักบุ้งวองน้ำเนาะนะที่แบบเขายืดขึ้นมายาวๆเลยจากนะจากที่แบบอ่านหนังสือไว้นะคะ ตะกี้ตอนเปิดเวทีรอบแรกเด็กชายกรกฎก็มาอย่างม้าหลายอยู่ ก็เลยมานะแล้วก็เตรียมทำ อาหารนมไปให้พ่อเป็นนมเป็นเอาเห็นนะคะอุ้มนะ3โปรไฟล์ก็เห็นอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ซ้อมดึกไหมเพื่อนแดงนะคะ สาวชุดแดงกินข้าวหรือยังเลิกทำงานหรือยังลูกนะคะเลิกทำงานหรือยังตะกี้เขาเปิดไว้ <laughs> คือเป็นเน็ตไม่ได้นะคะ พอช่วงนี้น่า จะครบรอบเน็ตแล้ว ซาซาแล้วจะได้เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนไหม กินข้าวแล้วเหลือแต่ยังไม่ได้เอาข้าวให้น้องนวลนะยังไม่ได้เอาข้าวให้น้องนวลก็น่าจะเอาข้าวให้น้องนวลเสร็จก็เตรียมตัว นะ แม่กินข้าวแล้วเหรอคะกินแล้วนะคะกินแล้ว นะก็พ่อก็นะมีข้าวต้มของพ่อเนาะมีข้าวต้มของคุณ อ่านนามสกุลกลัวไม่ถูกเนาะนะคะก็ขออ่านแค่ชื่อคุณสุพิญญานะคะนะคุณครูเห็นนะคะอุ้มนะ3โปรไฟล์ก็เห็นอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ซ้อมดึกไหมเพื่อน ก็ไม่เป็นไรนะคะ สงสัยระบบเน็ตเห็นใจ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สงสัยระบบเน็ตเห็นใช้เครื่องเล็กนะ <laughs> ถ่ายทอดเอานะคะตะกี้ใช้เป็น iPad แล้วเป็นเน็ตบ้านนะคะ เป็นเน็ตบ้านนะคะเขาแจ้งเตือนหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วรำจริงวันไหนรำจริงวันไหนนะคะ รำนะคะ นะ แม่ประภาก็นะเงียบไปนะคะ นะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์ไหมที่ของเราเอาไว้นะคะ วันนี้ก็กะเอาไว้ว่าจะขึ้นสัก1 ชั่วโมงตอนนี้ได้ไปแล้วนะตอนแรกไม่รู้ได้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยว นะไปตั้งนะตั้งค่าเพื่อนะให้มีระบบนะได้ส่งนะคะผู้สนับสนุนเข้ามานะคะนะก็เลยบอกพี่นุกว่าไม่ให้เลี้ยงเนาะนะพอกลับมาพี่นุกก็นะเตรียมตัวเลี้ยงจนได้นะ นะ เมื่อพี่ค่ะไม่ได้ไปคุณวันเพ็ญจูมชัย